นี่ก็คือหุ่นพยนต์ครับ กุมารเทพ มหามงคลเก้ารุ่นแรกของอาจารย์ประสูติวัดในเตา กุมารเทพมหามงคล เก้ารุ่นแรกของอาจารย์ประสูติปิยธรรมโม วัดในเตาอำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง เป็นรุ่นที่ไหว้ครูปีห้าสี่ กุมารเทพอันนี้ก็มีเป็นเนื้อโลหะอาถรรพ์ครับ รุ่นนี้เป็น จะเล่าความเกี่ยวกับ อาจารย์ประสูติวัดในเตาจังหวัดตรัง ท่านเป็นเกจิท่านหนึ่งในสำนักตกศิลา เขาอ้อ มีความเชี่ยวชาญในการผูกหุ่นพยนต์ ท่าน อาจารย์ประสูติได้กำหนดให้ ผูก ด้วยอาการสามสิบสอง ทำให้กุมารทองและหุ่นพยนต์นี้ก็มีความ สามารถรับรู้ความเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิตจริงทุกประการ อันนี้เป็น ความเชื่อตามที่เขา โบชัวมานะครับ แล้วก็แอบแฝงด้วยอิทธิฤทธิ์ต่างๆจะแสดงออก ต่อเมื่อมีคนคิดร้ายต่อผู้ครอบครองหุ่นพยนต์หรือกุมารเทพ หุ่นพยนต์และกุมารเทพนี้ ปลุกเสกด้วยตำราขั้นสูงพลังด้วยพลังจิตของท่าน สามารถผูกหุ่นได้ครั้งละมากๆ หุ่นพยนต์และกุมารเทพของอาจารย์ประสูติ จะเป็นทั้ง ได้ทั้งชายและหญิง เพราะท่านอธิษฐานให้เป็นหุ่นพยนต์ทั้งสองเพศ ผู้บูชา จะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้หุ่นพยนต์ หุ่นพยนต์กับกุมารเทพมีพุทธคุณ กาหังกานุหังมงคลเก้ากานุหัง มีจาน และก็ พุทธคุณด้านค้าขายโชคลาภเมตตามหานิยมคงกระพันมหาอุดมหาเสน่ห์เฝ้าบ้านเฝ้ารถรับเคราะห์ แทนเจ้าของใช้เสริมดวง วิธีการเลี้ยงกุมารทองก็ไม่ต้อง เอ่อท่านไม่ได้บอกว่าให้ ถวายน้ำแดงอะไรเนี่ยแต่ให้ ปลุกด้วยจิตนะครับ ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ว่าด้วยปัทมังพุทธิกัง พินทุกังชาตังทุติยังพันธกันเจวะตติยังเปทถังเจวะจตุถังอังกุสัมภวัง ปัญจมังศิรสังชาตังเสกสามคาบ หายใจเข้าออกรวมเป็นหนึ่งคาบ และ ท่องต่อด้วยนะตัน นะติตันนะจะร้อยแปดคาบ อันนี้ก็คือใช้เฉพาะที่ ทำไหวแต่ว่า ก่อนใช้ให้อาราธนาด้วยใช้พระคาถาว่าพุทธัง พุทธังมหาอาราธนานังอธิฐามิ พุทธังมหาปสิทธิเมธัมมังมหาอาราธนานังอธิฐามิธัมมังมหาปสิทธิเม สังฆังมหาอาราธนานัง อธิฐามิสังฆังปสิทธิเม หุ่นพยนต์ กุมารทองรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ อาจารย์ประสูติวัดในเต่าสร้างนะครับ ที่ตรงบริเวณนี้ก็คือ ผมเก้านางนี้ก็คือ คนที่ถือศีลบวชแล้วก็ไม่ได้ตัดผม เป็นของอาถรรพ์ของวิเศษทางภาคใต้เป็นความเชื่อนะฮะเขาตัดตัดเส้นผมขอท่านมาแล้วก็ เป็นผู้ที่ถือศีลอยู่บนยอดเขานะแล้วก็มี เส้นผมที่ยาวมากไม่ยอมตัดผมคือตัดแล้วป่วย เป็นเรื่องเล่ามาตั้งนานแล้ว เขาเขาเอามา ผูกที่คอหุ่นพยนต์ เป็นอาถรรพ์เกี่ยวกับ จิตวิญญาณพลังเมตตามหานิยม ก็อันนี้มานำเสนอให้ดูว่าหุ่นพยนต์ อ่า กุมารทองกุมารเทพ คือไม่ต้องเลี้ยงด้วยน้ำแดงนะ <laughs> อันนี้เป็นเขาบอกอย่างนั้นนะครับกุมารเทพลักษณะเป็นอย่างนี้ อ้วนจ้ำม่ำเนี่ย มีรูสะดือแล้วก็ด้านข้างเป็นอย่างนี้ฮะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ และที่สำคัญก็คืออันนี้ให้ดูโค้ดตัวนี้ตัวตัวพระพระนี่นี่นี่โค้ดด้านหลังด้านล่างเป็นอย่างนี้ครับ กล้องไม่โฟกัสอ่ะโอเคโฟกัสละโอเคด้านล่างเป็นอย่างนี้โค้ดตัวพระเป็นเนื้อโลหะผสม ก็เป็นวัตถุมงคลสายใต้ ที่อยากจะแนะนำว่าดีจริงครับ ผมก็มีได้มาองค์หนึ่ง <laughs> ตอนนี้หายากเลยนะ ไม่ค่อยจะมีเห็นละอืมเมื่อก่อนนี้มีเยอะ ตอนนี้เขาคงแบบได้แล้วเก็บกันนะครับโอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL ก็ถ้าหาคลิปผมไม่เจอก็พิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า L U N G T O R P A K I N LUNG TOR PAKIN เป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวว่างๆผมจะทำคลิปแนะนำ แต่ก็น่าจะเจอเพราะว่า YouTube ก็แนะนำช่องผมอยู่เยอะเหมือนกัน โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ